สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์บอกเลยว่าการได้ร่วมงานกับสาวไทยจะทำให้ชีล่า นักตบอดีตทีมชาติคนเก่งของบราซิล จะปลื้มคนไทยเข้าแล้วครับ ล่าสุดนะครับก็โพสต์ภาพทีมสีม่วงคู่กับนุศรา และติดแฮชแท็กเป็นภาษาไทยนะครับ คือคำว่า สีม่วง ได้ร่วมงานกับเจเจก็เอ่ยปากชมเจเจรัวๆนะครับ และได้เห็น feedback ของคนไทยที่ตามเชียร์ทีมสีม่วงกันอย่างถล่มทลาย ทั้งยอดคนดูและการเม้นให้กำลังใจ แน่นอนว่าชีล่าในฐานะหัวหน้าทีมก็ย่อมดีใจอยู่แล้วนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้ชีล่าปลื้มทั้งตัวนักกีฬาก็คือนุศราเอง แล้วก็แฟนๆคนไทยด้วยนะครับ ใช้ภาษาไทยในแคปชั่น พลัง FC ชาวไทยช่วยกันตามเชียร์นักกีฬา จนเขาปลื้มไปแล้วจริงๆครับ ยอดเยี่ยมมากๆ แฟนๆชาวไทย